สวัสดีค่ะ ปอยนะคะ เดี๋ยววันนี้ปอยจะพามาชม Ford Next Gen รุ่น Wildtrak ค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังเรานี่เองค่ะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด หก สีค่ะ จะมีสีส้ม สีขาวมุก สีเหลือง สีดำ สีเทาดำ และสีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนสีที่มีค่าสีนะคะ จะมีสีส้ม สีขาวมุก และสีเหลืองที่มีค่าสี หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าสามารถรวมในตัวราคาตัวรถได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเราแต่งอะไรใส่คันนี้ไปบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูสเปคด้านหน้าก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าชุดไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟ Daylight รูป C-Clamp ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ และเรายังติดตั้งตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ และจะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงแบบนี้จ้ะ ถัดมาที่ตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าของเราจะเปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จะเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้าน ตัดด้วยสีแดงแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ ของเราจะออกแบบเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีมากขึ้นค่ะ ถัดมาที่ด้านบนค่ะ ด้านบนของเราจะมีไฟส่องสว่างเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้ลูกค้าเลือกสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีขาวและสีส้มค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถัดมาที่ด้านล่างตัวรถค่ะ ด้านล่างชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ใต้ขอบป้ายทะเบียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ สามารถตรวจจับระยะรถคันหน้าอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราล็อกความเร็วค่ะ และเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ ก็จะตรวจจับจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ค่ะ และชุดแต่งของเรานะคะ จะเป็นชุดแต่ง Y ค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ตัวในส่วนของตัวชุดแต่ง Y นะคะ ของเราสามารถเลือกสีได้นะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสองสีนะคะ จะเป็นสีดำและสีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนด้านบนตัวรถนะคะที่ฝากระโปรงนะคะ ของเราจะติดสกู๊ปหน้าให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นสีดำเงาลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ และสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ม้าค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ว่าจะเอาเป็นตัวรูปม้า หรือจะเอาเป็นรูปแรดนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ของเราจะติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Y เช่นกันค่ะ สำหรับล้อแม็กนะคะ ของเราเปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จะเป็นแม็กของ Oasis นะคะ และยางจะเป็นยาง AT ของโอตานินะคะ ซีรีส์ยางของเราจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสอง ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ถัดมาที่ด้านบนค่ะ ตรงแก้มข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ Bi-Turbo นะคะ และในส่วนของแก้มข้างตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ซึ่งช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมมากขึ้นค่ะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมชุดไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ และยังมีไฟส่องสว่างพื้นในเวลากลางคืนนะคะสำหรับลูกค้าที่ลงจากรถก็เพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางมาด้วยนะคะ มาดูในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ตรงนี้ของเราจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะสำหรับลูกค้าที่ล็อกรถอ่ะวิธีการล็อกรถเราแค่กดเบาๆ แค่มือแตะนิ้วแตะนะคะ เบาๆแค่นี้เป็นการล็อกรถนะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราหรืออยู่ในกระเป๋าสะพายก็สามารถล็อกรถได้ และวิธีที่เราปลดล็อกรถ เราแค่เอามือสอดเข้าไปแค่นี้ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถปลดล็อกรถได้เช่นกันค่ะ แค่นี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นกันรอยมือเปิดนะคะ ของเราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสัญลักษณ์เรนเจอร์สีแดงแบบนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ชายบันไดของเราเป็นบันไดแบบกันลื่นนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมหรูหรามากค่ะ ถัดมาที่ด้านบนตัวรถค่ะ ตรงนี้จะเป็นกันสาดนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าค่ะ และราวหลังคา ด้านบนนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของฟิล์มของเราจะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้ค่ะ จะเป็น สี่สิบ บาน่า สี่สิบ หรือรอบคัน หกสิบ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ถัดมาที่ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ของเราจะติดเป็นกันรอยให้นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกัน ตัดด้วยสีแดงสัญลักษณ์เรนเจอร์เช่นกันค่ะสำหรับ roll bar รุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็น ตัว roll bar ที่ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ จะเป็นสีเทากาไฟตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างตัวรถค่ะ ด้านล่างตัวรถสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นตัวเบรกดิสหน้าและดิสหลังนะคะ และส่วนในในส่วนของตัวโช้คอัพนะคะ จะเป็นโช้คอัพแบบ monotube ค่ะ ให้ความนุ่มในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้ไม่โยนตัวนะคะ ถัดมาที่ด้านหลังตัวรถหน่อยค่ะ ด้านท้ายเช่นกัน ชุดไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบแบบเดียวกันกับตัวชุดไฟหน้านะคะ และเรายังติดตั้งเพิ่มให้ก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านตัดด้วยสัญลักษณ์สีแดง Ranger แบบนี้เช่นกันค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ขับ สี่ คันนี้นะคะ ก็จะมีตัวจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะคะ จะเป็นเรดาร์เซนเซอร์นะคะ ที่ตรวจจับวัตถุรอบคันนะคะทำงานควบคู่กับกล้องรอบทิศทางค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะคะ ฝาท้ายของรุ่น Wildtrak คันนี้นะคะ ปอยติดตั้งที่ครอบฝาท้ายเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยตัวอักษรสีแดงค่ะ หรือลูกค้าอยากจะเลือกเป็นสีขาวดำหรือดำล้วนตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ส่วนตรงนี้ของเราจะเว้าตัวอักษรโลโก้ Ford ไว้ให้นะคะ เพราะว่าด้านล่างนี้จะมีกล้องถอยนะคะสำหรับถอยจอดนะคะ และด้านล่างนี้นะคะของเราติดตัวอักษร Ranger สีแดง ทับด้วยตัวอักษรที่มากับฝาท้ายของตัวรถอยู่แล้วนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างในส่วนของกันชนท้ายรุ่น Wildtrak นะคะ ของเราจะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ซ้ายขวาจุดอย่างละ สอง จุดนะคะ และเรายังจะมีในส่วนของไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยค่ะ จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวกันชนนะคะสำหรับฝาท้ายรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ ขณะที่เราปิดยกขึ้นนะคะ เบามากค่ะสำหรับกระบะไลเนอร์นะคะ จะเป็นกระบะไลเนอร์แบบแผ่นเรียบค่ะ และด้านซ้ายด้านขวาในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ของเราจะออกแบบใหม่ค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้น กระชับในส่วนของซุ้มล้อให้เล็กลงค่ะสำหรับรถยนต์รุ่น Wildtrak นะคะ จะมีช่องจ่ายไฟให้กับลูกค้าที่ตัวกระบะท้ายด้านหลังค่ะ จะเป็นช่องจ่ายไฟกระแสตรง สิบสอง โวลต์นะคะ ให้กำลังไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ค่ะ และช่องจ่ายไฟกระแสสลับนะคะ จะเป็นช่องจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ และให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ค่ะ เอาใจสายแคมปิ้งและสายช่างมากค่ะ สามารถต่อสามารถต่อไฟได้จากช่องสองช่องนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย คอนโซลหน้าของเราจะออกแบบใหม่เช่นกันค่ะ จะเป็นคอนโซลหุ้มหนัง เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ และปักสัญลักษณ์ Wildtrak ไว้ที่ด้านหน้านะคะ ออกแบบได้หรูหรามากค่ะ ในส่วนของช่องแอร์ของเราก็จะออกแบบเป็นช่องแอร์แบบรังผึ้งนะคะ ในส่วนของที่ครอบ ช่องแอร์ตรงนี้ก็จะออกแบบเป็นสีดำเป็น No Black ค่ะ ให้ความหรูหรามากค่ะ ถัดมาที่ตัวหน้าจอกลางนะคะ หน้าจอกลางของเราจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ และเรายังสามารถควบคุมเครื่องเล่นได้จากตรงหน้าจอนี้ค่ะ และยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ การควบคุมตัวแอร์อุณหภูมิแอร์ก็สามารถปรับได้จากตัวหน้าจอเช่นกันค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Wireless Charge ค่ะ ก็สามารถใช้ได้สำหรับโทรศัพท์ที่รองรับนะคะ และถัดมาที่ด้านล่างข้างๆกัน ตรงนี้ของเราจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี และช่องรูชาร์จ Type C ให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ มาพร้อมปุ่มเบรกมือไฟฟ้าค่ะ และปุ่มปรับโหมดต่างๆค่ะ รวมถึงตัวปรับโหมดขณะที่เราขับออฟโรดนะคะ มาพร้อมในส่วนของตรงนี้จะเป็นลูกค้าสามารถเลือกขับ สอง หรือขับ สี่ ก็ได้นะคะ ถัดมาที่ตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันค่ะ และปุ่มล็อกความเร็วนะคะ เราสามารถตั้งค่าเซตระบบล็อกความเร็วได้จากปุ่มที่พวงมาลัยนะคะสำหรับหน้าจอ display ของเรานะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ ลูกค้าสามารถดูการตั้งค่าระบบต่างๆของตัวรถได้จากหน้าจอนี้นะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะสำหรับไฟส่องสว่างห้องโดยสารนะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี นะคะทำให้ห้องโดยสารเราสว่างมากขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ปอยด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ปอยขอฝากแคมเปญให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เริ่มต้นดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับเรทดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดไปเลยค่ะ หรือลูกค้าอยากได้ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มแบบไหน อยากดาวเท่าไหร่ อยากแต่งในสไตล์ไหน สามารถ inbox มาหาปอยได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ว้าวฟอร์ดป้ายแดงให้ปอยด้วยนะคะ และรอบหน้าอยากให้ปอยรีวิวรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ